นะคะในการจ่ายผลตอบแทนที่เกินกว่ากฎหมายกำหนดก็คือระดมทุนจ่าย เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะเป็นเปอร์เซ็นต์ลงเท่าไหร่จ่าย 20% เท่ากันทุกเดือนนะคะซึ่งทำให้เกิดการเสียหายใน ระลอก2นี้นะคะซึ่งเป็นการระดมทางออนไลน์นะคะมันก็จะเข้าข่ายในเรื่องของการฟอกเงินแล้วก็ฉ้อโกงประชาชนซึ่งวันนี้กลุ่มผู้เสียหายเองเนี่ยทำใจแล้วค่ะว่าไม่น่าจะได้เงินนะคะในส่วนของตนแต่ที่เรามากันในวันนี้เราไม่อยากให้เขาเนี่ยไปสร้างความเสียหายให้กับประชาชนที่กำลังจะเป็นกลุ่มเหยื่อรายต่อไป อีกนะคะอย่างน้อยวันนี้การหยุด True Friend เนี่ยมันทำให้พฤติกรรมเลียนแบบนะคะในสังคมของการฟอกเงินระดมเงินในออนไลน์เนี่ยมันหยุดไปได้หลายหลายหลายเจ้าแล้วนะคะแต่ว่าก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นซ้ำซ้อนอีกนะคะตอนนั้นวันนี้ในกลุ่มของคนตาบอดเองก็ทำใจแล้วใช่ไหมคะพี่สุริยาว่าไม่ได้เงิน
ครับทำใจแล้วครับว่าไม่ได้เงินครับ
แต่มาวันนี้เพื่อ
เพื่อยับยั้งไม่ให้คนอื่นที่จะได้รับความเสียหายเหมือนกับเราครับฉะนั้นแล้วก็ขออยากจะให้หยุดไว้แค่นี้ไม่ให้ เพิ่มเติมไปอีกเพื่อให้คนอื่นที่จะได้เสียหายไปอีกเราเสียหายแล้วที่ไม่ได้รับแล้วก็ถือว่าไม่เป็นไรแต่ว่าไม่อยากให้ไปหลอกลวงคนอื่นต่อไปอีกครับ
เงินทุนที่เราเอาไปลงเนี่ยเป็นเงินที่ได้มาจากไหนครับ
เงินที่เราไปลงทุนก็คือเงินที่เก็บเล็กเก็บน้อยตามที่เราหาตาม ที่เราทำงานมาได้ครับเอาไปลงทุนครับผม
เราลงทุนไปเท่าไหร่แล้วก็ลงทุนยังไงบ้างคะ
ก็ตามลงทุนของพวกผมก็คือเขาจัดให้เป็นรหัสหนึ่งก็คือ
2,000
2,100 บาทครับต่อหนึ่งคนครับแต่ว่าถ้าจะได้ รวมกันที่จะมีรายได้ยอดขึ้นมาอีกก็คือ อย่างน้อยต้องจับกลุ่มกันได้5 คน5 คนก็คือ 10,000 กว่าบาทครับ
พี่สุริยาลงคนเดียวเท่าไหร่คะ
ของผมนี่ก็มีเฉพาะพวกกลุ่มของคนพิการไปแล้วก็10,000 กว่าบาทครับผม
ค่ะ
ได้ผลตอบแทนอะไรมาบ้าง
ได้ครั้งเดียวคือกาแฟหนึ่งครั้งครับผมที่ส่งไปให้นอกจากนั้นก็ไม่ได้อะไรเลยครับ
กาแฟกาแฟอะไรค่าอะไรกาแฟ
กับเงินที่จะต้อง กาแฟที่ลงเป็นรหัสแรกก็คือท่านบอกว่าถ้าลงไป1,000 2,100 บาทก็จะได้กาแฟมาหนึ่งลังคือ8 กล่อง แล้วต่อจากนั้นมาก็จะได้ รับ เงินเดือนละ
1,700
1,700 บาทตามที่ทางบริษัทบอกครับ
บริษัททูเฟน2020เนี่ยเขาทำกิจกรรมอะไรกิจการอะไรเกี่ยวกับอะไร
เราไปเจอเขาได้ยังไงคะบริษัท
ก็คือ
ไปเจอเขาได้ไง
ออนไลน์
มีเพื่อนแนะนำเหรอคะ
ออนไลน์แล้วก็เพื่อนเพื่อนแนะนำมาครับว่ามันมีรายได้เราก็คิดว่า เป็นลงทุนไปแค่นี้มีรายได้ประจำทุกเดือนเดือนละ 1,700 บาททุกเดือนก็เลยให้ความสนใจว่า มันถือว่าเป็นรายได้อีก ที่จะต่อชีวิตเราไปอีกวันๆก็เลยลงสมัครในตัวนี้ครับผม
จริงไหมที่บอกว่าเงินบางส่วนเราได้มาจากทางรัฐบาลเป็นเงินช่วยเหลือตอนโควิดอ่ะ
ครับครับมีครับถูกต้องครับ
ได้มาคนเท่าไหร่
ได้คนละ5,000 บาทครับ
กี่ครั้งฮะตอนนั้นที่รัฐบาลช่วย
ครับผม
กี่ครั้งเขาให้
ครับสามครั้งครับ
สามครั้งก็เท่ากับ15,000
ครับผม
15,000เราก็เอามาลงตรงนี้ด้วย
ครับลงตรงนี้ด้วยครับ
คือมันเป็นอย่างนี้ค่ะบริษัทนี้เนี่ยเขาใช้วิกฤตซ้อนวิกฤตนะคะเขาเปิดธุรกิจมาตอนช่วงโควิดพอดี 17 มีนาคมแล้วเขาก็พูดออกอากาศกับสมาชิกว่าเงิน 2,100 บาทเนี่ยไม่ทำให้ใครเสียหายฉะนั้นการที่คนจะแบ่งเงินจาก 5,000 เนี่ยแล้วมาลง 2,100 เนี่ยมันไม่ทำให้ใครเสียหายแล้วประโยคนึงที่เขาพูดมาล่าสุดหลังจากเจรจาบอกว่าเฮ้ยมันทำมาตั้ง 3-4 บริษัทแล้วทำไมไม่มีใครมาร้องเรียนทำไมเขาเพิ่งจะทำคนอื่นทำไมถึงเพิ่งจะมาร้องเรียนเขานั่นหมายถึงว่ามันเป็นพฤติกรรมเลียนแบบการฉ้อโกงแบบนี้มันเป็นเรื่องออนไลน์ที่มันทำให้ประชาชนเดือดร้อนเยอะมากเพราะส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้จะไปแจ้งความกับใครแล้วก็ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าใครจะให้ความช่วยเหลือเขาอะค่ะอย่างของเราเองขนาด ถ้าคนตาบอดไม่เดินเข้ามาหาเนี่ยเราก็คงไม่ได้ลงเข้ามาช่วยฉะนั้นพฤติกรรมแบบนี้เขาเรียกว่าปั่น เขาเรียกว่าระดมเงินเสร็จแล้วก็ไม่จ่ายผลตอบแทนโดยใช้ใบอนุญาตสคบเนี่ยเป็นตัวอ้างไม่มีไม่หนีแล้วก็ไม่จ่ายไม่ปิดด้วยยังอยู่ด้วยเพราะว่าใบอนุญาตยังคงอยู่เพราะว่าสคบไม่ให้จ่ายเขาอ้างอย่างนี้นะคะแต่ตอนนี้มีใบอนุญาตแล้วก็ยังคงทำพฤติกรรมระดมเงินออนไลน์เหมือนเดิมนะคะก็คือใครมาลงหุ้นขายหุ้นแล้วก็จ่ายผลตอบแทน 20% ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้มีเต็มในอินเทอร์เน็ตซึ่งพวกเราทุกคนประชาชนรู้ดีตัวนี้นะคะแต่ก็อยากให้กลุ่มของบริษัท True Friend เนี่ยเป็นการยับยั้งพฤติกรรมการระดมเงินทางออนไลน์นะคะทำเอาผิดบริษัทเดียวเนี่ยมันจะทำให้อีกหลายบริษัทเนี่ยนะคะยับยั้งชั่งใจเป็นการแตะเบรกทางสังคมออนไลน์ว่าการหลอกลวงแบบนี้มันผิดกฎหมายมันมีโทษจำคุกนะคะจำคุก5ปีพรบคอมพิวเตอร์มาตรา14นะคะฉ้อโกงประชาชนมาตรา343คือเหล่านี้ประชาชนแทบไม่รู้เลยว่าเขาสามารถแจ้งความได้ค่ะ
กลุ่มที่พามาเนี่ยค่ะนอกจากกาแฟหนึ่งลังแล้วมีใครเคยได้ผลตอบแทนบ้างไหมคะ
มีผู้นำที่เขาได้ผลตอบแทนคือหลักของ Money Game เนี่ยเขาจะจ่ายหัวก่อนแล้วก็เขาเรียกว่าอ่อยเหยื่อค่ะจ่ายเพื่อล่อเหยื่อแล้วพอได้มาเนี่ย ก็จะไปชวนเพื่อนมาชวนญาติมากลุ่มผู้นำที่มาที่เนี่ยอย่างพี่เปียที่เป็นแกนนำได้เงินครบแล้วแต่ตัวเองรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมก็เลยออกมาเรียกร้องแล้วเป็นผู้นำในเรื่องของการร้องเรียนตัวนี้เพราะถ้าเกิดเขาไม่ออกมาเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าเขาจะต้องเป็นผู้เสียหายหรอกค่ะแต่ถ้าส่วนหนึ่งเขาไม่ออกมาเนี่ยมันจะทำให้พฤติกรรมแบบนี้เขาทำบริษัทธุรกิจประกันมาก่อนนะคะพี่เปียเดี๋ยวสัมภาษณ์ตรงนี้ได้ก็คือไม่อยากให้มันเป็นการหลอกลวงผู้อื่นต่อไปแบบนี้ก็ได้เฉพาะช่วงต้นๆนะคะหลักมันนี่เกมเนี่ยเขาจะจ่ายตอนต้นก่อนแล้วก็เริ่มไม่แล้วก็สุดท้ายก็จะไม่จ่าย ค่ะ
แต่คนอื่นๆที่ต่อจากคุณเปียลงมาก็คือไม่มีใครได้ผลตอบแทน
ไม่ได้อย่างพี่สุริยาเนี่ย
ทางผมนี้ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลยแม้แต่กาแฟก็ได้ไปกล่องนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือซื้อกาแฟไม่ได้กาแฟ
ครับได้
นึกออกไหมคะ
ทวงถามไปเขาว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าไงคะเจ้าดวงถามที่ถามไป
ตอนนี้เขาบางครั้งเขาก็แกล้งจ่ายกับสมาชิกสมาชิกเสียหายเยอะนะครับ หลายหมื่นคนอยู่ แต่ว่าทีนี้เขาแกล้งจ่ายคนหนึ่งบางทีก็30กว่าบาท80บาท100กว่าบาท ซึ่งมันไม่มีอยู่ในแผนการจ่ายของเขาครับ
เขา
จ่ายเพื่อเล่นเกมกับกฎหมาย ครับผมเขาจ่ายเพื่อเล่นเกมกับกฎหมาย โดยที่ว่าความเป็นจริงแล้วในแผนการตลาดของเขาแนะนำ5คนจะได้เดือนละ 5,000 บาทตลอดไป แนะนำ10คนจะได้เดือนละ 10,000 บาทตลอดไป แนะนำ20คนจะได้เงินเดือนเดือนละ 20,000 บาทตลอดไป แล้วก็เขาจะหัก เป็นค่ากาแฟ 2,100 บาทที่เหลือถึงจะโอนให้ แต่นะเขาดำเนินการประมาณ3เดือนได้ครับ หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้จ่ายให้ใครอีกเลย และณเวลานี้เขากำลังระดมทุนอยู่ ให้ขายหุ้นให้กับสมาชิกใหม่ ในราคาหุ้นละ 1,000 บาท แล้วทุกคนจะได้ค่าตอบแทน เป็นผลกำไร 20% ลงทุน 1,000 บาท จะได้ 1,200 บาท แต่เขาจะจ่ายแค่ ค่าตอบแทนของผลกำไรอย่างเดียวนะครับ แล้วแต่คนเราจะซื้อสักกี่หุ้นก็ได้เขาขายได้หมด5คนหนึ่งซื้อ5หุ้นก็ได้10หุ้นก็ได้ แต่หุ้นละ 1,000 บาทเขากำลังดำเนินกิจการอยู่ครับ
จนถึงวันนี้เรารวบรวมผู้เสียหายได้กี่รายแล้วนะ
จริงๆวันนี้อย่างนี้ค่ะเราดีเดย์1กันยายนเนี่ยเราจะแจ้งความทั่วประเทศนะคะตอนนี้ผู้เสียหายที่จังหวัดขอนแก่นใช่ไหมคะพี่เปียประมาณ600กว่าคนจริงๆยอดที่มันเยอะที่สุดเนี่ยจะอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็วันนี้ที่ระยองช่วงบ่ายหลังจากเราแจ้งที่นี่เสร็จเนี่ย
ยอดเงินเท่าไหร่
สายระยอง100กว่าท่านเนี่ยจะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะคะใน pattern form เดียวกันเพื่อที่จะเอาเรื่องมารวบรวมที่ส่วนกลางเหมือนกันเพราะเรามองว่ามันเป็นความเสียหายทั่วประเทศเพราะจริงๆยอดที่เขาได้เข้าไป100กว่าล้านเนี่ยนะคะไปส่วนใหญ่เนี่ยจะการเงินอยู่ที่ต่างจังหวัดสิ่งหนึ่งที่มาในวันนี้เนี่ยอยากให้หยุดพฤติกรรมว่ามันเป็นขบวนการบริษัทคนเดียวหรือผู้บริหารคน2คน3คนทำไม่ได้วันนี้มันคือผู้นำหรือแม่ข่ายเนี่ยเป็นตัวการสำคัญที่ออกทำให้ความเสียหายมันเกิดความกว้างมากขึ้นจึงอยากเตือนนะคะว่าแม่ข่ายจะบอกว่าตัวเองไม่มีส่วนได้เสียตัวเองได้ผลประโยชน์ต่างตอบแทนเนี่ยวันนี้แม่ข่ายเองก็ตัวการสำคัญเลยที่ทำให้ความเสียหายวันนี้มันเกิดขึ้นและทำให้เสียหายวันนี้ มันมากขึ้นฉะนั้น จริงๆตัวบริษัทเนี่ยถอยหลังออกแต่ว่าเอาแม่ข่ายมาเป็นกาดข้างหน้านะคะแล้วก็ระดมเงินเข้าไปเพิ่มให้ความเสียหายมันเพิ่มก็เลยอยากจะฝากบอกประชาชนทั่วไปว่าถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทการเป็นตัวแทนการเป็นเขาเรียกว่าผู้มีส่วนได้เสียเนี่ยนะคะเป็นผู้ต้องหาร่วมอยู่แล้วอันนี้ก็ฝากเตือนไว้ว่าอย่าเอาพฤติกรรมแบบนี้ค่ะว่าตัวเองได้แต่เวลาเสียแล้วจะแผลงตัวเองเนี่ยไปเป็นผู้เสียหายเหมือนกลุ่มเหล่านี้มันคงไม่สามารถทำได้เพราะวันนี้เราเปิดรับนะคะในเรื่องของผู้เสียหายเนี่ยทั่วประเทศเป็นการภายใน อยู่นะอย่างน้อยวันนี้2จังหวัดที่น่าจะแจ้งความพร้อมกันส่วนจังหวัดอื่นๆเนี่ยก็จะให้เขาไปแจ้งในสถานีตำรวจใกล้บ้านเขาที่เขาโอนเงิน
เบื้องต้นมี
สรุป100 กว่าล้านผู้เสียหายเท่าไหร่คะ
ร้อยกว่าล้านผู้เสียหายมีกี่คน
ผู้เสียหายทั้งหมดนะมัน40,000กว่ารหัสหรือ50,000รหัสอะค่ะรหัสละ 2,100 บาทอย่างพี่สุริยาเนี่ยลงคนเดียว
กี่รหัส
นะคะ5รหัสเพราะว่ามัน1แตก5 ได้ค่าแนะนำก็คือ1คนแนะนำไป5คนเนี่ยจะได้เดือนละ
อ๋อ
5,000 ตลอดไป มันเลยทำให้คน1คนเนี่ยลง5รหัสด้วยตัวเองก็คือ10,000 กว่าบาท นึกออกไหมคะ
ถ้าเป็นจำนวนคนพอจะตีตัวเลขได้ไหมคะว่าประมาณเท่าไหร่กี่คน
ประมาณเท่าไหร่คะพี่
50,000ค่ะ แต่ว่า
50,000 คน
ทางบริษัทเขา
ไม่ถึง 50,000
ไม่ได้เปิดเผยค่ะ เพราะว่ามันจะไม่มีไม่ได้ run number ค่ะ เขาจะใช้เบอร์โทรศัพท์ เป็นรหัสของแต่ละคนทีนี้เราไม่สามารถเช็คได้ แต่ในวงในคือช่วงที่ก่อนจะเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ พี่ว่ามันอยู่ที่ประมาณ50,000ค่ะ แต่เขาทางบริษัทอ้างว่า45,000ค่ะ
แต่ที่มาวันนี้ที่เราลงชื่อที่แสดงตนนะคือเอาจำนวนเดิมตั้งแต่ต้นที่ไปร้องที่สคบคือ412คน12รายชื่อค่ะที่ลงทะเบียนไว้นะคะ412เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดรับเพิ่ม
ถึงค่ะ
เพราะว่าเรามองว่าวันนี้หลายๆคนก็อยากได้เงินหลายๆคนก็รอเงินเพราะว่าทางบริษัทเองก็เลี้ยงด้วยคำพูดมาตลอดแต่เรามองว่าเราให้ deadline จนถึง29ถ้า29คุณยังไม่เยียวยาโดยเฉพาะกลุ่มคนเปราะบางคือคนตาบอดเนี่ยถ้าคุณยังไม่เยียวยาเขาในเงินก็ไม่ได้เยอะคือมาเยียวยาเขาก่อนนะคุณควรจะรับผิดชอบกลุ่มคนเปราะบางตรงนี้ก่อนแต่เขาอะได้แต่ใช้คำพูดทางสคบเองก็ทำหน้าที่เขาแล้วก็คือเรียกบริษัทไปแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เรียกกลุ่มผู้เสียหายเข้าไปให้บริษัททำหน้าที่เยียวยาก่อนแต่บริษัทก็รับปาก29ที่ผ่านมาก็ยังไม่ได้เกิดการเยียวยากลุ่มคนเปราะบางกลุ่มนี้ค่ะซึ่งเขาน่าจะเดือดร้อนมากกว่าเราค่ะ
วันนี้เราจะแจ้งความใครบ้างคะ
วันนี้จะแจ้งความบริษัทและผู้ก่อการร่วมค่ะโดยเฉพาะแม่ข่ายอยากให้เป็นมาตรฐานสังคมว่าวันนี้การทำผิดในเรื่องของการระดมทุน ฉ้อโกงพวกเหล่านี้มันทำคนเดียวไม่ได้มันต้องทำเป็นขบวนการวันนี้จะแจ้งทั้งหมดเลยที่เป็นแม่ข่ายที่เป็นแอดมินที่เป็นผู้ออกตัวผู้เป็นรับเงินนะคะคุณเป็นผู้รับเงินคุณก็ต้องโดนด้วยคุณไป declare เอาทีหลังก็แล้วกันอย่างน้อยสังคมต้องระวังอย่างน้อย คนทุกคนไม่ใช่ได้ฉันเอาเสียฉันโดดอันเนี้ยมันไม่เป็นพฤติกรรมที่ควรเป็นเยี่ยงอย่างค่ะ
ผู้ประกอบการกับเจ้าของบริษัทนี่กี่คนคะไม่นับรวมแม่ข่าย
ผู้ประกอบการกี่คน
คนเดียวค่ะ
เขาแสดงตนคนเดียวนะคะที่เหลือก็เป็นพวกแม่ข่าย
แม่ข่ายกับแอดมินอะไรพวกนี้รวมกี่คนคะ
นะคะ ใช่ค่ะ คืออย่างนี้นะคะอีกข้อหนึ่งที่อยากจะให้ทราบนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 คน
คือถ้าสมาชิกคนไหนเห็นต่างเขาจะลบออกจากกลุ่มเลย เราจะไม่สามารถ ทราบข้อมูลของบริษัทเลย เหมือนพยายามปิดหูปิดตาคนที่เห็นต่างนะคะ ก็เอาเฉพาะคนที่เห็นด้วยกับบริษัท ก็บางคนก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับบริษัทใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาใครคิดต่างเขาจะลบออกหมดเลยค่ะ นี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญอยากจะแจ้งให้ทราบด้วยค่ะ
คือแม่ข่ายเหล่านี้เนี่ยถ้าคนในวงการจะรู้ดีว่าเสร็จจากตรงนี้ฉันจะไปตรงใหม่เสร็จจากตรงนี้ฉันจะไปบ่อนใหม่ถ้าเป็นบ่อนทางอากาศอะค่ะมันเป็นบ่อนทางอากาศ คือเขามองว่าเขาไม่ต้องเสียหายเขาไม่ต้องติดคุกไงบริษัทรับผิดชอบนึกออกไหมคะสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็จะโดดไปบ่อนใหม่ไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าลอยตัววันนี้ไม่อยากให้เกิดพฤติกรรมแบบนี้เพราะความเสียหายจริงๆมันเกิดจากแม่ข่ายเหล่านี้ที่สร้างความเสียหายในเรื่องของการระดมเงินออนไลน์ค่ะ
แล้วข้อสำคัญนะครับไม่ได้เสียหายแต่คนไทยนะครับณเวลานี้ต่างชาติคนลาวโดนเยอะมากเลยคนลาวณเวลานี้ หลายหลายเท่าที่ผมทราบมาก็เป็นหลักพันขึ้นไปนะหลักพันรหัสที่ว่าไปทำธุรกิจในการใช้แผนเก่าที่ประเทศลาวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแผนเก่าเนี่ยที่ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เขาใช้ไม่ได้แล้วแต่เขายังไประดมทุนหลอกคนลาวอยู่ ซึ่งคนลาวเขาไม่มีกฎหมายทางเหมือนบ้านเรานะเท่าที่ทราบมาก็คือว่าคนลาวตอนนี้กำลังแบบ ลงทุนกันเยอะ ผมคิดว่าถ้าเกิดหยุดเขาได้ก็จะดีมันจะได้ไม่เป็นความเสียหายที่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ
โอเค
เดี๋ยวรบกวนถือป้ายแผนผัง ข้างหน้านะคะถือค้างไว้นะคะ
เหยียบไปข้างหน้าเลยครับเหยียบไปข้างหน้าเหยียบมา
ไหน
ยกสูง